ท่านผู้ชมได้เห็นพื้นที่ที่เป็นปัญหาข้อพิพาทระหว่างตุรกีกับกรีซรวมไปถึงการเปรียบเทียบแสนยานุภาพด้านกองทัพของทั้งสองประเทศว่าสมมุตินะครับว่าถ้ามีการสู้รบขึ้นมาจริงๆใครจะเป็นฝ่ายได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบมากกว่ากันจริงๆแล้วทั้งสองประเทศนี้นะครับอยู่ในพื้นที่รอยต่อระหว่างทวีปเอเชียกับทวีปยุโรปครับแล้วก็มีพื้นที่ติดต่อกันด้วยแต่ว่าที่ผ่านมาก็มีปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นมาแล้วหลายต่อหลายรอบล่าสุดก็คือการอ้างสิทธิ์เหนือทรัพยากรก๊าซธรรมชาติทางทะเลซึ่งทับซ้อนกันอยู่ในพื้นที่แถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วสภาพภูมิประเทศของกรีซนั้นเป็นประเทศที่มีหมู่เกาะจำนวนมากแล้วก็อยู่ใกล้กับตุรกีทำให้ตอนนี้นะครับสิ่งที่หลายฝ่ายกังวลกันก็คือความขัดแย้งนี้อาจจะบานปลายและยากต่อการควบคุมได้ตามมา การค้นพบแหล่งก๊าซธรรมชาติจำนวนมหาศาลใต้ทะเลรอบเกาะคริสกับพื้นที่เกาะไซปรัสในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนถือว่าเป็นประเด็นสำคัญในการอ้างสิทธิ์ทางทะเลของทั้งสองประเทศซึ่งจริงๆแล้วทั้งสองประเทศนี้ก็เป็นสมาชิกในองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือเรียกสั้นๆก็คือนาโต้ด้วยโดยเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมที่ผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วครับในส่วนของตุรกีมีการส่งเรือรบพร้อมกับเรือสำรวจหาแหล่งปิโตรเลียมเข้าไปในพื้นที่ชายฝั่งซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของไซปรัสแล้วก็พื้นที่ส่วนใหญ่ในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนฝั่งตะวันออกปรากฏว่าหลังจากที่ตุรกีส่งเรือรบเข้าไปในพื้นที่นี้กรีซเองก็ส่งเรือรบไปเหมือนกันไปประจันหน้ากับเรือรบของทางตุรกี เรื่องนี้นะครับทางนายกรัฐมนตรีของกรีซมีการประกาศอย่างชัดเจนว่าเตรียมที่จะขยายน่านน้ำในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนออกไปอีกประมาณ หกถึงสิบสอง ไมล์ทะเลโดยมองว่าเรื่องนี้เป็นการกระทำตามสิทธิ์ตามอธิปไตยของตัวเอง ขณะที่ทางตุรกีก็ออกมาอ้างเหมือนกันว่าถ้ากรีซมีการขยายพื้นที่ทางทะเลออกไปตุรกีจะมองว่าเรื่องนี้จะเป็นการยั่วยุและอาจจะทำให้เกิดเป็นประเด็นสงครามตามมาทีนี้ครับท่านผู้ชมเราจะเปรียบเทียบแสนยานุภาพกองทัพของกรีซกับตุรกีให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นเป็นการอ้างอิงข้อมูลมาจากทางเว็บไซต์ อาร์มฟอร์ส ดอท อี ยู มีการเปรียบเทียบขุมกำลังกองทัพระหว่างทั้งสองประเทศปรากฏว่าตุรกีมีศักยภาพเหนือกว่ากองทัพกรีซไม่ว่าจะเป็นทางบกทางเรือหรือทางอากาศ ค่อยๆไล่เลียงไปดูนะครับทางด้านฝั่งซ้ายมือสีน้ำเงินเป็นของกรีซสีแดงเป็นของตุรกี เริ่มมาตั้งแต่กองทัพบกครับกองทัพบกถ้าเทียบแล้วในส่วนของตุรกีมีทหารอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน นายถ้าเทียบกับกรีซอยู่แค่ หนึ่งแสนเจ็ดพันห้าร้อย กว่านายเท่านั้นส่วนทางด้านรถถังครับกองทัพบกของตุรกีมีรถถังประจำการอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า คันถ้าเทียบกับกรีซมีแค่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบสาม คัน ในส่วนของกองทัพเรือครับเรือรบตุรกีมี สิบหก ลำกรีซมี สิบสาม ลำเรือลาดตระเวนตุรกี สามสิบห้า ถ้าเทียบกับกรีซมีแค่ สามสิบสอง เรือสะเทินน้ำสะเทินบกในส่วนของตุรกีมีมากกว่ามากเลยนะครับอยู่ที่ สามสิบสาม ลำกรีซมีแค่ เก้า ลำเท่านั้นเรือดำน้ำครับใกล้เคียงกันตุรกีมีอยู่ สิบสาม ลำกรีซมีอยู่ สิบเอ็ด ลำเท่านั้นทีนี้ในส่วนของทัพสุดท้ายก็คือกองทัพอากาศเครื่องบินรบในส่วนของตุรกีนะครับมีอยู่ สองร้อยเก้าสิบสาม ลำขณะที่กรีซมีอยู่ สองร้อยยี่สิบแปด ลำเครื่องบินรบขนส่งอยู่ที่ สามสิบหก ลำในส่วนของตุรกีขณะที่กรีซมีแค่ สิบเจ็ด ลำเท่านั้นเพราะฉะนั้นดูแล้วตุรกีเหนือกว่าทุกด้านครับ